วิธีฝึกสติ อยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวางอดีต เลิกกังวลอนาคต ทำได้เองง่ายๆด้วยสติปัฏฐานสี่ ในชีวิตปัจจุบันนี้ ดูเหมือนว่าการที่เราจะฝึกสติ หรือฝึกจิตนั้นเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเราที่ใช้ชีวิตในทางโลก แต่จริงๆแล้วการใช้ชีวิตนั้น เราสามารถจะฝึกสติ เจริญสติ หรืออบรมสติได้ตลอดเวลา หลายๆท่านมัวแต่ทำมาหากิน ใช้ชีวิตในทางโลก โดยไม่สนใจในเรื่องธรรมะเลย ไม่สนใจในเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว ทำทุกอย่างให้ได้เงินทองมา แม้จะต้องไปโกง ไปหลอกลวงคนอื่น หรือบางท่านตายจากโลกนี้ไป โดยไม่เคยฟังธรรมะเลย หรือไม่รู้จักว่าธรรมะคืออะไร ไม่เคยรู้ว่า กว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง จะต้องรอนานแค่ไหน ยากแค่ไหน ดังนั้นการมีสติ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในการได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ เพราะสตินี้จะทำให้เห็นสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ณปัจจุบัน ทำให้มีสมาธิมีปัญญา เห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ ที่เรามาหลงมายึดมาเพลินมาพอใจอยู่ หลายๆท่านเองที่ไม่เคยฟังธรรมเลย ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องยากในการที่จะฝึกสติ คิดว่าตัวเองคงทำไม่ได้ หรืออาจจะไม่สนใจในการเจริญสติเลย การฝึกสติเจริญสติ หรือการอบรมสติจริงๆแล้ว เราสามารถจะทำเองได้ตลอดเวลา ทำได้ทุกวัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสในสติปัฏฐานสี่ ในหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การเห็นกายในกายเป็นหมวดที่พวกเรานั้นสามารถจะทำได้ เพราะเป็นหมวดที่ไม่ยากเกินไป แต่ถ้าเป็นหมวดเวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา และธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน มันก็อาจจะยากสำหรับพวกเรา ที่ยังต้องทำมาหากินอยู่ ซึ่งหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในหมวดแรกนั้น พระพุทธเจ้าท่านให้เรานั้นหมั่นเจริญอานาปานสติ ก็คือการรู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ไม่ว่าจะหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว หรือหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่า เราหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว หายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น เพราะลมหายใจเข้า และลมหายใจออกนี้ ก็เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ซึ่งการรู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกแบบนี้ ก็จะเป็นการเจริญสติแล้ว ส่วนในหมวดที่สองก็คือ หมวดอิริยาบถ คือไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง การนอน ก็ให้รู้ตัวในอิริยาบถนั้น เช่นเมื่อเดินอยู่ก็รู้ว่ากำลังเดินอยู่ ซึ่งเป็นการเดินที่มีความรู้ตัวในการเดิน แต่ไม่ใช่เดินคิด หรือเมื่อยืนก็รู้ชัดว่าเรายืนอยู่ มีความรู้ตัวในการยืน เมื่อนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ มีความรู้ตัวในการนั่ง หรือเมื่อนอนก็รู้ชัดว่าเรานอนอยู่ เป็นแต่เพียงอิริยาบถนอน คือนอนแบบตื่นอยู่ นอนแบบรู้ตัว แต่ไม่ใช่นอนหลับ พิจารณาเห็นรูปนามว่าบังคับบัญชาไม่ได้ เป็นแต่การประชุมแห่งนามรูป เคลื่อนไหวไปอยู่ หาใช่สัตว์หรือบุคคล เดิน ยืน นั่ง หรือนอนไม่ ซึ่งการเดิน การยืน การนั่ง หรือการนอนนี้ ก็เป็นการฝึกสติเจริญสติเช่นเดียวกัน ทำให้สามารถเห็นกายในกายอันเป็นภายใน ในกายอันเป็นภายนอก ซึ่งในกายอันเป็นภายในก็คือตัวเรานั่นเอง หรืออิริยาบถที่เราเคลื่อนไหว ส่วนในกายอันเป็นภายนอกก็คือของคนอื่น เมื่อเราพิจารณาในภายในแล้ว เราก็จะมีความรู้ตัวเฉพาะในภายในของเรา เราก็สามารถจะมองคนอื่นได้ว่า คนนี้มีสติหรือไม่ เขาอยู่กับกายหรือไม่ ทำให้เราสามารถจะมองคนอื่นออก เช่นการขยับหรือการเคลื่อนไหวของเขา ก็เป็นการเจริญสติเช่นเดียวกัน ส่วนหมวดที่3ก็คือ หมวดสัมปชัญญะ สัมปชัญญะก็คือความรู้ตัวนั่นเอง ให้เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการเข้าไปข้างหน้า ในการถอยกลับข้างหลัง ในการแลดู ในการเลี้ยวดู ในการคู้ ในการเหยียดอวัยวะ หรือเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการใส่เสื้อผ้า หรือหยิบจับสิ่งของต่างๆ หรืออาจจะเป็นสติอธิษฐานการงาน คือเมื่อทำงานอะไรเราก็รู้ตัว แบบนี้ก็เป็นการฝึกสติ ยิ่งถ้าเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอด ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างมาก เพราะคำว่าปกติในที่นี้ก็คือ ให้มีการทำอยู่เป็นประจำไม่ขาดระยะ ทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะถ้าเราทำจนเคยชิน เราอาจจะไม่ทำอีก แต่ถ้าทำเป็นปกติ ก็จะเป็นการทำต่อไปเรื่อยๆ จนติดเป็นสันดาน ติดเป็นนิสัย ไปจนถึงดับลมหายใจ หรือเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการกิน ในการดื่ม ในการเคี้ยว การลิ้ม ซึ่งการกินนี้ก็คือการกินอาหารประจำวัน การเคี้ยวก็เช่นการกินของเล่น ก็ให้มีความรู้ตัวอยู่กับการกิน การเคี้ยว เพราะเวลาปกติแล้วพวกเรากินข้าวกัน ก็จะกินไปด้วย คุยไปด้วย อันนี้ก็จะขาดสติ ดังนั้นเราจะต้องฝึกสติก่อน ทำอะไรก็รู้ตัว เพราะถ้าไม่มีสติ สมาธิก็จะไม่เกิด แต่ถ้ามีสติแล้วก็จะเข้าสมาธิได้ และรักษาศีลได้ด้วย หรือแม้แต่การถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ ก็ให้มีสติรู้ตัว เราไม่ควรถ่ายอุจจาระปัสสาวะไปพลาง ทำกิจอื่นไปพลาง ต้องมีความรู้ตัวในการถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ หรือแม้แต่การไป การหยุด การนั่ง การนอน การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง ก็ให้มีสติรู้ตัวเช่นกัน แบบนี้ก็เป็นการฝึกสติได้ตลอดเวลา ส่วนในหมวดที่ 4 ก็เป็นหมวดมนสิการในสิ่งปฏิกูล หรืออสุภสัญญา พิจารณาความไม่งาม อันนี้ก็จะเป็นการเจริญสติได้เช่นเดียวกัน คือพิจารณาร่างกายนี้ว่าเป็นสิ่งไม่สวยงาม เป็นของไม่สะอาด พิจารณาเห็นกายนี้จากพื้นเท้าขึ้นไปสู่เบื้องบน จากปลายผมลงมาในเบื้องต่ำ โดยมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ไต หัวใจ ตับ พังผืด ม้าม ปอด ลำไส้ ลำไส้สุด อาหารในกระเพาะ อุจจาระ น้ำดี เสลด หนอง โลหิต เหงื่อ มัน น้ำตา น้ำเหลือง น้ำลาย น้ำเมือก น้ำหล่อข้อ น้ำมูด หรือน้ำปัสสาวะ ภายในก็คือของเราเป็นอย่างนี้ ของคนอื่นก็เป็นเหมือนกัน เขาก็มีเหมือนกันกับเรา ซึ่งร่างกายของเราหรือร่างกายของคนอื่นนั้น ก็เต็มไปด้วยของไม่สะอาด เราต้องคอยชำระล้างทุกวัน ต้องอาบน้ำทุกวัน เพราะร่างกายของมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยของไม่สะอาด คือทวารทั้งเก้า มันก็จะคอยไหลออกมาอยู่เรื่อยๆ อันได้แก่ตาสอง หูสอง จมูกสอง ปากหนึ่ง ช่องถ่ายอุจจาระหนึ่ง และช่องถ่ายปัสสาวะหนึ่ง ซึ่งทวารทั้งเก้านี้ก็เป็นทางออกของสิ่งไม่สะอาดในร่างกาย เราต้องคอยเช็ดคอยชำระล้างอยู่เป็นประจำ คือเราต้องพิจารณาให้เห็นแบบนี้ ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสติมีความรู้ตัว ส่วนในหมวดที่5ก็คือหมวดมนสิการในธาตุหรือการพิจารณาโดยความเป็นธาตุคือในกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุดินน้ำไฟและลม ซึ่งธาตุดินก็ประกอบไปด้วยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอดลำไส้ลำไส้สุดอาหารในกระเพาะอุจจาระหรือส่วนที่เป็นของแข็ง อันนี้คือธาตุดิน ส่วนธาตุน้ำก็คือน้ำดีเสลดหนองโลหิตเหงื่อมันน้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำหล่อข้อน้ำมูดหรือน้ำปัสสาวะ หรือว่าของเหลวในร่างกายอันนี้คือธาตุน้ำ ส่วนธาตุไฟก็คือความอบอุ่นในร่างกาย ถ้าเรายังไม่ตายเพราะถ้าตายแล้วธาตุไฟก็จะดับตัวก็จะเย็นลง ซึ่งธาตุไฟที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์ ก็จะทำให้ร่างกายนั้นแก่ลง และก็จะช่วยในการย่อยอาหาร ความร้อนในร่างกายนี้เองคือธาตุไฟ ส่วนธาตุลมก็คือ ลมที่พัดหมุนเวียนในร่างกายเรา และก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ร่างกายของเราก็จะประกอบไปด้วย ดินน้ำไฟลม ให้เราพิจารณาโดยความเป็นธาตุแบบนี้ ก็จะเป็นการเจริญสติได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการฝึกสติการเจริญสติเราสามารถทำได้ไม่ยากทำได้ตลอดเวลา และเมื่อเรามีสติแล้วศีลก็จะบริสุทธิ์ความเห็นก็จะตรงด้วย สมาธิและปัญญาก็จะเกิดขึ้น เพราะธรรมจะไหลไปสู่ธรรมครับ